เรากิมไหมแต่
ไปตัดอ่ะ
กูรออยู่
แล้วก็แบบ
ดูดิไอ้เหี้ยติดสหายทุกดอกจริงๆวะ
เหี้ยใหม่ไม่ได้ยินเหรอวะฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมใน OBS กูใบมันขึ้นสีแดงไว้สัสมันไกลไปเหรอ
ว้า
ว้า
ว่าอ้าวไอ้เบนซ์ไม่ลงเหรอ
บัฟยังวะ
ว้า
แล้ว
ยังไวเลยเนี่ย
ธนู
อุ้ย โซนปั้นก่อน
บวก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 
ไป แทงก่อนเลย มา
ไอ้เหี้ย4 บวก 12ไอ้สัตว์
อุ้ยสวยไอ้เดียว
สวยเดียว
ห่วยยิงหลบหลีก
อุ้ยเฮียเจอนูสัตว์
ว่า
เจอฮันแน่ว่ะ
แล้วได้มันวิ่งเข้าบ้านว่ะเดี๋ยวกูยิงข้างนอก
โอ้ยไอ้เหี้ยลูกธนูมัน ฟลุมาฝั่งนี้จะแตกละจะแตกละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โซนปั้นแล้วมันโซนปั้นแล้วปั้นมันแตกแล้วเหรอ
ป้ามันยังไม่แตก
ทำไมมันกลับมาวะ
ก็เรามันหน้าหอมหวนขนาดนี้
เหี้ยยิงจนโดนสะท้อนตายเอง
กิม กิมโหเหี้ยพี่9,300ไม่ใช่
ปั้นแตกแล้วปั้นแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
อุ้ยสวย
เดี๋ยวก็แตกไอ้สัส
นี่เออถ้าช่วยกันแป๊บเดียว
อันแน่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 
นี่ ดอกเมื่อกี้แม่งชะงักเลย
เหี้ยถอนไอ้สัตว์เฮ้ย3 5ไม่ล้มว่ะ
ไอ้สัตว์
เมื่อกี้กูกะจะเอาหมอช่วยตีก่อนแล้วนะมันจะได้
ไป เอาเงินโดนไปดี30,000
สวย
ไอ้แอร์
เนเวอร์กิฟหวย
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
ตาย
มันเกิด
กลับมาแล้วครับ
เดี๋ยวกูตีบ้านให้อ่ะ พินมา
ถ้าเรายังไม่แตก
ถอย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 
เอาดิเอาดิเออนั่นแหละ
เดี๋ยวไอ้กำลังจะบอกไอ้กิมเอาอีบาซา
เอาวาซาให้หน่อยวา
โดนอะไรก็ไม่รู้อะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยเหี้ย
น่าโดนหลายอย่าง
แตกไงไอ้ปอเมื่อกี้
ไอ้เนี่ยโดนไอ้ก๊อต โดดต่อย
โดนไปดีแช่แข็งไปดีสัตว์
ดับเบิลคิวใครไม่รู้
มันออยเย็นมาแล้วมันออยเย็นมาแล้ว
เอา
ไอ้พินแม่ทัพเหรอ
โอ้โหโดนพิโกอีก
โอ้อีเวนไอเดียวกูลืมเก๊ก
ฮะ
อะไรวะ
เกิดในเกิดในเกิดในซ้าย
สัตว์เด้ย
อันนี้คอนเทนต์
อยู่นั่น
อันนี้คอนเทนต์เนี่ย
ไอ้เหี้ยหมดเลย
ลืมเก๊ก
เขาบ้านกลับบ้านกลับบ้านดูนี่
บ้านกลับบ้านกลับบ้านนี้ ซ้ายซ้ายซ้ายนี่อ่ะ
มันจะแอคอาร์ตไอ้สหายอยู่นะ
ไปบอกว่าเซิร์ฟเราคนเยอะมาก
ไปไปไป
Let's go let's go
Let's go bro
เออธนูเยอะจังวะไอ้เนี่ย
วงนี้ฉันขอ เออ
เฮียกำลัง
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ผลผลิตของตั้งแต่เซียน
เฮ้ยวันนี้มีใครเข้าไปในบ้านบ้างอ่ะหมอ
ปอตีแล้วปอ
หมอเยอะควรค่าแก่การเข้าปะ
34,000
เข้าตียังวะเฮียทำไมไม่รู้
เฮ้ยปั้นเกิดซ้ายครับปั้นเกิดซ้ายดึงมาก่อนดึงมาทางดึงมาก่อนอย่าให้มันวิ่งไป
เล่นข้างไม่มีความหมายเลยวะ
เออสวยสวย
มีดิ
มากครับ
ข้างไม่หยุดเลยเนี่ย
ช่วยหมอเลยจ้าพี่แชร์ออกแล้ว
ไอ้ปอ
เอ้า
มึงถอดไม้หมอมึงโยนออกมาเอาโยนทิ้งก่อนนี่ไม่ค่อยติด
ด้วยนะครับ Godfather ซอย
เฮ้ยมาแล้วมา
อะไร กูอยู่คนละตี้กับมึง
แม่กูพูดผิดหมายถึงกิมโทษที เฮ้ยไอ้ท้อนหน้าแหกเข้าไปกิมฝากด้วยเอามันก่อแตกตายนะโอ้60,000ไอ้เหี้ย
ตีปันตีปัน
ดีนะตอนกูยิง
โดนล็อกนะธนูมาแล้วกลางลานกลางลานมีธนู
มากันแล้วอ้าวอีเต้า
เฮียก็ฟาเธอร์
อ้าวอีเต้าอะไรล่ะอะไรล่ะไอ้เหี้ย
อ้าว
เหมือนระเบิดลงนี้
มีคนซอยปั้น
สวยสวยสวย
มีคนซอยปั้น
ไง
ไปเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยจ้า
ตายยังวะไอ้ปอตายยังวะตายวะ
ยังถอยแปลงถอย
เมื่อกี้เห็นปะ
ถอยเดี๋ยวโดนพิษหมู
แกกู
โอ้ย
กูตีบวก12
กูตายอยู่กูตายอยู่
ไม่กูยิงให้กูยิงให้
เราไปช่วยเราไปช่วย
50,000เฮ้ยพินมา
หมื่น
ดีนะกูไม่ยิงนะเอากูไม่ยิงนะเมื่อกี้
ไปไหนกันหมดวะ
มีการบ้านครับ
รถเกาะท็อปรถเกาะรถเกาะ
มีการบ้าน
เออ เฮ้ย
บ้านประมาณ8ตัวเมื่อกี้
กูขอยิงเลยแล้วกัน
ปั้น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 
โอเค
ถ้าเมื่อกี้กูยิงแล้วสะท้อนนี่เป็นไงวะท็อปเมื่อกี้
ช่วยอยู่แจ็ค
มันอยู่บ้าน
อยู่บ้านหมด
ปั้นดิ
เขาปิดไมค์ปะเนี่ย
จ่าไม่ได้เข้ากลางดิเข้าไปเอง
อุ้ยกูปิดไมค์
ไอ้บอมไอ้บอม
ไปแล้ว
ไปไปไป
ไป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 
โดนไปดิ
โอ้
อย่ายิงมาซะ
ไม่โดนถอนก่อน
เว้ยกูยิงนิน
สวยจ้า
ถอนพินนี่สั
สวยจอยเฮียเอ้าเฮียไม่ตีไม่โดนแก้มอีกแก้มอีก
แก้
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วจ้าเฮียโดนจริงไอ้สัตว์มือที่กูเห็นเลยโดน10,000
มันยังรอข้างกันอยู่ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้
มาเร็วมาเร็ว มันรอข้างอยู่ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือเต็มเลยซ้ายมือเต็มเลย
เออซ้ายมือไอ้กิมแม่งเลือกทางผิดว่ะชีวิตเปลี่ยน
ไม่เป็นไรผมรอให้อยู่ไปยังไม่ตาย
รออะไรกูตายแล้วอีวีน
อุ้ยทำไมวิ่งทำไมโอ้โหสัตว์เอ้ย มันจะสกอร์เมาส์หันออก
ไอ้เหี้ย เยอะชิบหาย
ไอ้แค่มันมีมิโกะเหรอวะทำไมข้างกูหมดไวยัง
วาซาบิไง
ไอ้ดาบมาดาบมากิมใครวะไอ้เออ
เอง
เอาไม่นี่
ปั้นเกิดแล้วครับปั้นเกิดแล้วครับ
โดน
สวย
ใช่ไปดิสัตว์
เฮ้ยมึงว่าไงวะเฮียคิมมึงว่าไงวะ70,000เมื่อกี้ เฮีย
โดนไป
กูยังอยู่ในบ้านกูยังอยู่ในบ้าน
ข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย
โอ้โห
40,000ไปดิ
โอ้โหเอ้ยโดน
เนี่ยกระเช้ากระเช้า
สะท้อนแน่เลยครับ กลับมาโซนปั้นกลับมาโซนปั้น
ปั้นขวาฮะปั้นขวา
ยากิโดนแทงแสนหนึ่ง
อันนี้
น้ำเสียยากิเมื่อกี้
เออ
เชี่ยเอ้ยก๊อต
เดี๋ยวสหายก่อนครับ
ไอ้เหี้ยดาบโง่โดนพิษตายสัตว์วิ่งตีหมอไอ้เหี้ยเจอวิ่งหนีอัดปัญญาอ่อนยิ่งหวาย
เฮียแล้วไม่เห็นมีใครมาตีปั้นเลยกูโซนให้อยู่
โอ้โหตายครับตายแหม่ม
หน้ามึงจริงเลย
มันมีแต่
เฮ้ยมันหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูแก้ให้เดี๋ยวกูแก้ให้ระเบิดระเบิดแก้ระเบิดดิ
ไอ้กระเสาดิมันโดนอยู่
กูยิงเองแม่ครับเนี่ย
ตีปั้นไปเรื่อยๆตีปั้นไปเรื่อย
เฮ้ยทำไมแต้มมันไล่มาวะ
ๆมันก็อย่างนี้แหละ
สวยคิมสวยโอ้คิมสวยโดนสะท้อนไอ้เหี้ย
ปั้นมันยังไม่แตกเลยปั้นเราแตกสองรอบแล้วเมื่อกี้
ลอยไปแต่ไป
เฮ้ยสลา
นั่นไงนี่ไงกูสะท้อนคืนเอาอีเต้าเหนือไอ้สัตว์
ไม่มีกูอยู่ในเฟรมนะช็อตเมื่อกี้
แอร์ใจยังวะตายแล้ว
เอามาล็อกกูตอนกูกดวิ่งกูเหลือเชื่อ
ไปบุก
กูแด้ผิดทางไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้พิษ8,800โอ้ my god
เฮ้ยมันเอาหมอออกมาตีเหรอทำไมล่ะ
เอา
ตาย
พอ
โอ้โหตาย
ฮิวหมอหน่อยเดี๋ยว
เหี้ยกูยังอยู่
ทำไมเมื่อกี้เอาหมอออกมาตีล่ะ
ลาซาด้าลาซาดุส
อุ้ยระวังระวังระวังเออปั้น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 
ปั้นปั้นปั้น
ปั้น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 
เอาดาบมาเหี้ยวิ่งมาล้มขมำ
โดนแช่แข็งไปดิสัตว์
สวยสวยสวย
สวย
ไม่ได้วิ่งไปทางนู้นว่ะ
เหี้ยตัวธนู
เสริมอยู่
ธนูออกดิธนูมันเยอะเกิน
เฮ้ยเหี้ยกูเก็บมาสองตัว
เกินไปเกินไป
เหี้ยเกินเกินเกิน
หรือว่าฟุก
ไอ้เหี้ยกูเก็บนี้สองตัวไม่พอบอกเลย
อย่ายิงนะอย่ายิงอีสานเหนือนะกูตายนะ
ผม
กูตายนะกูตายนั่นไงยืน
กูว่าแล้ว
ไม่กล้ายิงอ่ะ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะพอกดยิงเท่านั้นเลยสัตว์
เฮ้ยเก็บมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยิง80,000 กว่าไม่ตายเลย
ยังเฮี้ยเลย
วาซาบิว่ะ
เว้ยดาบงูๆนั่นน่ะเอ้ยน้อง
วาซาบิเอาวาซาบิหน่อยครับ
ตายแล้วตายแล้ว
เอกแก้แล้ว
เอาตายเหรอ
วาซาบิไม่ตายเลยกระเซา
ตายแล้วตายแล้ว
พี่กระเซาสวย
เอาไอ้หนอ
พินมา
สวย
อีพินอีพิน
ไปไหนมึง
มันเลยมันเลยเอามันเลยไม่ต้องกลัวมันไม่สะท้อนไม่ผมใบไปแล้วผมใบไปแล้วไม่สะท้อนไม่สะท้อน
ประเด็นคือมันแพ้วอเพราะว่าแม่ทัพมันไม่อยู่ที่ไอ้โง่ไหนเหี้ย
อุ้ย
โอ้ยโง่
พูดเกินไปพูดเกินไป
อย่ายิงอย่ายิงอย่า
อย่ายิงอย่ายิง
ตีเลยตีเลยผมโยนยาได้แล้วเออ
ช่วยอยู่แจ๊คช่วยอยู่ช่วยอยู่
มีใครช่วยกูบ้างล่ะออแดด
เอา
กัน
อีสาน
โอ้พิษตายกู
อย่าใบรีอยู่อ่ะอย่าใบรี
อุ้ย
มายากิแกให้ยากิเอาวะวิ่ง
ไม่เป็นไรกูเข้าอยู่มาดิเข้ามาดิไอ้กิมเออ
ไหนไหนไหนอยู่ไหน ฮะขอด้วย
ไอ้กิมเอาอยู่ไอ้กิม
เฮ้ยใช่
เออ
ไอเอกเอกกูขอโทษด้วย
เอามาดิกิมเอา
โอ้โห
ยาวไปยาวไป
มันยาง
แก่ตาย
ต้องตายเวน
ช่วยอยู่เว้ย
หลอกอยู่ในบ้าน
เฮ้ยหมอพลังขึ้นเตา
พี่ท็อปไอ้เหี้ย
ยาหมอ
มันเกิด
โอ้โหประมาณเธอคือผังหลังหัก
เดี๋ยวมึงถอยกลับมาเดี๋ยวกูเห็นมึงลำไม่อะไรใส่หมอ
พลังขึ้นเตาใส่ผม
เดี๋ยวไม่น่ารอดละ
เป็นพี่
เดี๋ยวไม่น่ารอดละเอ้ามึงยังรอดมาถึงตรงนี้เหรอเนี่ยกูนึกว่ามึงจะไม่รอดตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะ
ไม่เมื่อกี้มันเอาหมอมาบู๊เว้ยพี่ยากิมันไม่ได้เข้าผมไม่ได้เข้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยระวังโฟร์โมดยิงข้างหลัง
เอาก็อดฟาเธอร์ก่อนกิม
นี่แน่
ข้างหลังพี่มันเอาอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
มาแล้วไอ้แปง
ตายแน่
กูมาแล้วไอ้แปง
เมื่อกี้ผมยิง
เออ
เมื่อ
สะท้อนดีเหรอสะท้อนดีเหรอไอ้เจ้าพินเออ
กี้ สอง เกือบทะลุอยู่เมื่อกี้
สำลักเลือดเมื่อกี้
เอ้าโหจ้าสุดจัด
เป็นไงล่ะมึงกูบอกแล้วมาไอ้สัตว์
เนเวอร์เนเวอร์อยู่ในบ้านเนเวอร์อยู่ในบ้านเนเวอร์อยู่ในบ้าน
ดีช่วยอยู่ครับดีช่วยอยู่ครับถึง
ไอ้เหี้ยมึงดูดิลูกธนู
โอ้สวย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 เอาสวยมาถึงมันสวย
ธนูแม่งวิ่งเป็นสาย
โอ้ไอเดียวเดียวปั้นเดียว
ก็มาดิจ้า
สัตว์
จุ๊บ
ลูกธนูกูนึกว่าเล่นสามก๊กไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยอีหมอนี่ก็ติดดีเหลือเกินไอวีน
เออหมอมันจะมาแอบพลังขึ้นเต่าเว้ย
เออ
อย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมันทุกคน
สนใจมันเนี่ย
พินมาพินมา
ก่อนซอยปั้น
กินมา
ไปก่อน
ปล่อยไป
กินกับหมอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่กลางร้านเลยแป๊บนึง
หมอได้
เดินหมอ
ไอ้เหี้ยจ่าแช่แล้วโอ้โหสวย
หมอเหี้ยตายเลย
อุตส่าห์แช่ให้แล้ว
ใช่สัตว์มึงฟุก
เอ้าแม่ทัพเขาตีปั้นอยู่นะแม่ทัพเขาตีปั้น
ไปช่วยเขาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเรากูเอง
อ้าวล่วงไปดีล่วงไปดีใครสะกิดกูอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ล่วงไปดี
ล่วงไปดิหมายถึงมันเหรอ
กูด้วยจ้า
อุ้ยวาซาบิอีเวน
เนเวอร์คีพภาพเหรอโปรแกรมควยปลอมไหมสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โดนแช่แข็งแล้วเอาดิเอาดิแป้งไอ้เหี้ยแช่แข็งให้แล้ว
ไอซิมจัดการมันไอซิม
ไอสัตว์
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาทีละตัวทีละตัวไอวีน
จัดการมันทุกคนจัดการไอธนูนั่น
ไอ้หมอเกินไหนกันวะ
หมอหลุดไปแล้วพี่หมอหลุดไปแล้ว
กระบี่รวมหนึ่งเลยแตก
ไอ้เหี้ยกูแม่งกูสามารถยิงลาซาด้านะกูวิ่งเลย
มาช่วยแล้วพี่ชาย
แต่ว่า
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้สัตว์
ถ้าเรา
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
ถ้าเรา
ไอสัตว์ไอเดียวมาว่ะ
แป๊บแป๊บ
พี่กี่ทำไมเราตายวะ
เออ
โดนพิษไง
ช่วยอยู่แป้ง
อ๋อโดนพิษเหรอ
เอาดิ
พิษวูบวูบวูบเลย
มาแล้วอุ้ยสวย
อุ้ยสวยสวยสวย
โอ้ย
ไอ้ยาขีสวยจัด
ไอ้เหี้ยระเบิดลงฮิโรชิมา
ทำไมกูต้องตาย
พิษทิ้งไว้ยายไม่ยิงตายว่ะเออว่ะ
ให้ผมแก้ให้พี่ปอผมแก้ให้
สวยน้องชายเขาปั๊มไม่ดีสัตว์
เกิน
มาเข้ามาไอ้สัตว์
มาแล้ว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 กูเดินออกก่อนดีสัตว์
ไอ้สัตว์
โอ้โหว่าแล้วไอ้กี
เอาดีธนูธนู
อะไร
หายเลย
ผมฆ่ามันตายไปแล้ว
ไม่ใช่มันมีสองตัวเมื่อกี้สอง
ไอเอกอย่าบอกนะว่ามึงเอาอีกแล้วอ่ะ
รู้
ได้ไงแล้วเหรอ
รู้ได้ไง
ไอ้เหี้ยไม่นิ่งอ่ะ
กูแล้วว่ามึงไม่ตีปั้นไอ้วีน
นี่
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูขยับไม่ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้าวงนี้นะ
ไอเอกมึงหลุดอีกแล้วเหรอเนี่ยมึงจะหลุดอีกแล้วเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุด
ปิดกล่องถอดของเอาให้หมดดิ
โยนของลงพื้นแล้วเก็บใหม่
ดาบกับพินเข้าบ้าน
ปล่อยแม่งอะ
ไม่มัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมตีปั้นเองไปฆ่าคนเลยเดี๋ยวผมตีปั้นเอง
ในบ้านมีดาบ
ทีเดียวแตกแล้ว
ไอ้ธนูมันเล่นขวาสามตัวเลยเอามาหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยไอ้คอดำมันตามกูมายันใน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อ้วไหนไหนไหน
ไม่ช่วยครับไม่ช่วยไม่ช่วยสกอร์เยอะแล้ว
โอ้โห
นั่นไงไอ้เป๊ะ
แบงหือกูเห็นเลย
ไอ้ปอหรือเปล่าไอ้ปอหรือเปล่าไอ้เหี้ย
กูเห็นเลยไอ้เหี้ยมาตรงที่ตายแล้วกด skill ว่าบุ้มนี่เอาคืนนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอกหลุดเหรอเนี่ยโหเซ็งว่ะ
ไอ้เหี้ยสาวเหนือมันสะท้อนดีเกิน
ไม่หลุดไม่หลุด
ในบ้านเยอะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาพิชช่วยแล้วโอ้โห
ได้เดี๋ยวผมเข้าบ้านเดี๋ยวผม
เฮ้ยแม่ทัพอยู่ในบ้านเวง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 
เฮ้ยตรงนั้น
วงเนี้ย
แก้เขาแก้โอ้โหกูแก้ไปก็เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวกูช่วยอยู่เดี๋ยวกูช่วยอยู่
ไอเลิฟพี่ตีมัน
นี่สวย
ไอ้กิวถอยถอยถอยมา
ไม่ถอยไปต่อไม่ถอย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 
ถอย
ต่อต่อต่อ
เ
แต่ทำไมไม่เรียกเราทำไมไม่เรียกเราทำไมเงียบอ่ะ
อะไรวะเฮ้ยหมอที่กูขอแล้วหมอที่กูขอไอวีน
บ้านเกิดแล้วจ้าบ้านเกิดแล้วจ้า
เก็บกูตายก็ได้
คนเลิกเล่นได้แล้วบ้านเกิดแล้ว กลับมาทำงานกลับมาทำงาน
กูอยากชนะวอช่วยจริงจังเลยดิวะเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วหมอกูมาฮิวที่ตี้ไปไหนวะ
กูบ้าชัยชนะเฮ้ยเฮียช่วยจริง
ไอพี่เอกพี่เอก
อย่ายิงนะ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 
ให้มันวิ่งมาวิ่งมาให้มันวิ่งมาหากูเฮียกูขยับไม่ได้
กูอยากได้ชัยชนะเขาเฮียกรุณาตั้งใจเล่นหน่อยเขา
ได้ลูกกู
เมื่อกี้เห็นจะแทงลาซาด้ากูใจแป้วเลยเมื่อกี้
นี่ไงลาซาด้าตายแล้วเนี่ยเจอแทงไปแล้ว
ปัน
ช่วยอยู่เจมช่วยอยู่ตายไปดิสัตว์
อะไรวะ
แทงน้องกูเหรอ
เฮ้ยมึงลากปั้นกลับมาไอ้เหี้ยกูวาร์ปมาปั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอเคโอเค
เอาอีกแล้วเหรอ
ดึงกลับมา
ดึง
จะจบแล้วจะจบแล้วจบแล้วเนี่ย
แล้ว
เอาไว้ตรงนี้ดิเหี้ยอย่าทิ้งกู
ได้มุมซ้ายใช่ไหมมุมซ้าย
ไอ้เหี้ย
ว่าไอ้นี่ยอดอ่ะแจ้งเรื่องให้เขา reset ID ได้ปะ
โคตรโวยวาย
เฮ้ย พินมันก็อยู่ใต้ตีนกูนี่ว่ะใช่ไหม
เฮ้ย
เออปากดี
เอาแล้ว
ปั้นย้ำย้ำ
ขอโทษขอโทษ
ไม่ทำโง่แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ถ้าพินไม่ได้เป็นถ้าพินไม่ได้เป็นแม่ทัพมึงก็ไม่ชนะหรอกไอ้ควาย